การ์ตูน Lovely Sakura ตอนรักวายวุ่นของวัยรุ่นไม่กินหมู EP ที่ 12 ตอนจบ โล่งอกไปทีนะคะ น้องแมวตัวเนี้ยพ้นขีดอันตรายแล้ว ก่อนหน้านี้น้องก็ได้พยายามอาเจียนออกไปบ้างแล้ว สู้ชีวิตมากๆ
เอ้าคุณแบงค์เป็นยังไงมายังไงครับ ถึงได้มาที่นี่
พอดียายนิชาหลานสาวผม เขาจะเป็นคนออกค่ารักษาทั้งหมดให้เจ้าจีน่าน่ะ เนี่ยเขาฝากเงินผมมา เจ้าจีน่าปลอดภัยแล้วสินะ มีหลายคนเลยที่เป็นห่วงแก
น้องแมวโดนยาเบื่อเข้าให้นะคะ ต่อไปเนี้ยก็ระวังระวังนะคะ อย่าให้ไปกินอาหารแปลกๆจากใคร
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
นี่ เอย่า นิชาน่ะ เข้าไปในห้องพักครูตั้งนานแล้วนะ ก็เรื่องเจ้าจีน่านี่แหละ นิชาจะไปปรึกษาอาจารย์วีรดา ประเด็นคือ แล้วอาจารย์วีรดาจะเชื่อไหมว่านิชาไม่ได้ทำ อย่าเพิ่งคิดลบสิแคท อาจารย์วีรดาน่ะ ไม่ใช่คนใจร้าย ขอบคุณค่ะอาจารย์ อย่างน้อยก็มีอาจารย์ที่เชื่อหนู ว่าหนูไม่ได้เป็นคนทำ จ้า นิชา ครูเชื่อเธอนะ เธอเข้ามาพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ ที่สำคัญ เธอไม่ได้หลบสายตาครูเลยสักนิด ค่ะ หนูดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้กลับไปเป็นเพื่อนกับใบชาเหมือนเดิม หนูไม่มีทางทำลายสิ่งที่ตัวเองอุตส่าห์สร้างขึ้นมา เท่าที่รู้มาจีน่าบางทีก็ออกไปนอกโรงเรียน มันอาจจะเป็นความบังเอิญที่มันไปกินอะไรแปลกๆเข้า โดยที่ไม่ได้มีใครวางยาก็ได้จ้ะ ไม่ต้องห่วงนะคะลูกชุบ ถ้ายายนิชายังเป็นนางมารร้ายจริงๆ แมวน้ำจะขจัดให้มอดไหม้เลย
ขอบคุณ แต่อย่าเพิ่งตั้งท่าแบบนั้นเลยจ้ะสาว รอฟังก่อน
นี่เลิกดราม่ากันได้แล้ว ถ้านิชาทำจริงน่ะ เขาจะออกค่ารักษาให้ทั้งหมดทำไม
ไม่แปลกหรอก ก็นางทำเพื่อกลบเกลื่อนความผิดยังไงล่ะ
ฟังฉันก่อน ฉันอาจจะเคยวางแผนจับเจ้าจีน่าก็จริง แต่ก็ไม่เคยคิดจะทำร้ายให้บาดเจ็บ
อยู่นี่เอง ฉันได้ข่าวจากลุงพานโรงมาแล้ว มีคนวางยาเบื่อในหมู่บ้าน แต่เจ้าจีน่าดันไปกินอาหารนั้นเข้า
แบบนี้ก็เหมือนเป็นแค่อุบัติเหตุ ไม่ได้มีใครจงใจวางยาจีน่าสินะคะ
เอ้า ถ้าแบบนั้นนิชาก็พ้นข้อหา ไม่ใช่ผู้ร้ายนะสิ
เฮ้ยในที่สุด ฉันก็รอดแล้ว ยืนยันความบริสุทธิ์ได้แล้วสินะ เอ๊ะราม ดูเหมือนเรื่องแมวที่ชื่อจีน่าจะเคลียร์ได้แล้วนี่นา
งั้นก็ดีเลย หมดปัญหาไปอีกหนึ่งเปลาะสินะ
อ้าว น้องออฟ้า สวัสดีค่ะ พี่ราม พี่ต้นแก้ว เอ๊ะ แปลกจัง ปกติพี่รามจะหันมายิ้มให้เราปกติ แต่ทำไมวันนี้ถึงได้ดูหลบสายตา ราม ไม่เข้าไป
ต้นแก้ว เรายังมีงานสภาที่ต้องเคลียร์นี่ ใช่ใช่ไปก่อน
เอ๋ก็พอได้ยินมาบ้างแหละ ว่าก่อนจะจบการศึกษาทุกเทอมมันจะมีอะไรแบบนี้ แต่คิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าซะอีก
ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเว้ย มีความเชื่อกันว่า ถ้าใครไปสารภาพรักใต้ต้นไม้ต้นนั้นน่ะ จะสมหวังนะเว้ย นั่นดี แต่ประเด็นมันติดเรื่องหนึ่งทั้งสองคนต้องแมส ก็เนี่ยแหละ ต่างคนต้องต่างส่งจดหมาย เอาไว้ในล็อกเกอร์ของอีกฝ่าย พวกเองน่ะมีหวังอยู่แล้วแต่ข้านี่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คลื่น นี่เอ็งหลุดใช่ไหม เอ็งแอบชอบใคร สารภาพมา ในตอนนี้น่ะ เวลาก็ผ่านมาจนใกล้จะหมดเทอมแล้ว แน่นอนว่านิชามาอยู่ด้อมเดียวกับพวกเรา เธอไม่บูลลี่เรา เรื่องที่คลั่งซีรีส์หรือว่าดาราอีกแล้วล่ะ
ดูนี่สิฮะทุกคน ต้นไม้ต้นนี้แหละ ในความเชื่อนั้นน่ะ
เดี๋ยวนะ แต่การที่ทั้งสองคนต่างก็ส่งจดหมายในล็อกเกอร์เหมือนกัน เท่ากับว่าสมหวังอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ไม่ใช่แค่นั้น สมหวังในที่นี้น่ะ หมายถึงคบกันได้ยืนยาวตลอดรอดฝั่งด้วย
ใช่แล้วฮะ อย่างที่หมามีใบชาบอก เดี๋ยวสิ แมวน้ำ จะมั่นใจได้ยังไงว่าจะไม่มีใครโดนเทน่ะ <laughs> สบายใจได้ฮะ มั่นใจได้เลย แมวน้ำรู้ทุกอย่างในโรงเรียนนี้
มา เอาจดหมายใส่ล็อกเกอร์คนที่เราชอบกัน แต่เซอร์ไพรส์ว่ะไอ้คลื่น เอ็งเนี่ยอุบเงียบเลยนะ
เอ็งก็อย่าเอ็ดไปสิวะไอ้เหนือ ข้าก็เพิ่งจะมามั่นใจเมื่อไม่นานนี้เอง
แต่ที่เซอร์ไพรส์อีกคนก็คือพี่รามนี่แหละครับ
เอาเพื่อน เอ็งก็ไปแซวพี่เขา
ตื่นเต้นสุดๆไปเลยค่ะพี่ต้นแก้ว
ใช่จ้ะ พี่เองก็เหมือนกัน นี่ สาวน้อยแมวน้ำไม่อยากก็รู้เลยนะ ว่าทำตัวเป็นคิวปิดน่ะ หาให้พวกเราบ้างสิ ได้อยู่แล้วฮะ เรื่องแบบเนี้ยงานถนัด ว่าแต่ถ้าจับคู่เก่งแบบเนี้ยทำไมไม่หาให้ตัวเองด้วยซะเลย โทโทเคยได้ยินไหมฮะ ว่าโค้ชน่ะ เขาไม่ลงสนามเองกันหรอก อ้อแต่แมวน้ำก็มีคนที่แมวน้ำชอบนะฮะ เอ๊ะ ใครงั้นเหรอ <laughs> ก็แฟนทิปของแมวน้ำพระเอกซีรีส์ยังไงล่ะฮะ
ขอบคุณภาพโปสเตอร์น่ารักน่ารักเรื่องนี้จากน้องเก่งด้วยนะคะ แน่นอนว่าจบแล้ว แต่ว่ายังไม่บริบูรณ์ ขาดตอนพิเศษอีกหนึ่งตอนก็จะสามารถรวมตอนได้ ซึ่งเจอกันในสัปดาห์ถัดไป ระหว่างนี้สำหรับ FC ใหม่ ถ้าไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อน สามารถไปดูย้อนหลังได้ใน playlist ของช่องที่จัดเอาไว้ค่ะ ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย